ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Happy Lin Channel ค่ะ วันนี้นะคะหลินจะพาทุกคนมาที่ตลาดคลองถมกลางคืน จะบอกว่าตลาดคลองถมเนี่ยหลินมาครั้งแรกเลยนะ แล้วก่อนจะมาเนี่ยคือหลงมาเยอะมาก <laughs> กว่าจะมาถูกหลินขายของอยู่ที่เมกาพลาซ่าสะพานเหล็ก แต่ว่าคลองถมไม่เคยมาเลยค่ะ ไม่ค่อยไม่ค่อยเดินตลาดกลางคืนสักเท่าไหร่เนาะเดินแต่ตลาดกลางวัน แล้วทุกคนก็มาดูว่าอ่าคลองถมนะคะ ตลาดกลางคืนเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะทุกคนก็รับมาชมพร้อมกันกับหลินแล้วกันนะคะ ไปค่ะหลินจะก้าวเข้าไปแล้วนะคะทุกคนหลินจะก้าวเข้าไปแล้วคลองถมครั้งแรกของหลินโอ้นี่หลินตื่นเต้นมากเลยค่ะทุกคนเพราะว่าบอกก่อนว่านี่เป็นคลองถมครั้งแรกของหลินเลยค่ะ
พูดถึงคลองถมตอนคืนนะคะ เราก็จะนึกถึงของเล่นทั้งมือหนึ่งแล้วก็มือสองเนาะจริงๆอ่ะมันไม่ได้มีทั้งของเล่นอย่างเดียวนะ มีทั้งเสื้อผ้าแล้วก็เครื่องใช้ต่างๆที่เป็นวินเทจทั้งนั้นเลย ตอนเดินไปเนี่ยคือหลินเพลินมาก คือของเล่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์รถของเล่น ของเล่นกันพากันดั้มจะว่าไปมันลายตาจนหลินเลือกไม่ถูกเลย อีกอย่างนะหลินชอบบรรยากาศอย่างหนึ่งก็คือการที่แบบว่าเราอะเข้าไปคุยของที่เราหาอยู่ต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นวันพีซ ฮันเตอร์ฮันเตอร์โจโจ้ดราก้อนบอลหรือว่าหนังเรื่องดังๆเป็นยุค เก้าสิบ ยุค แปดสิบ ต่างๆ ก็สามารถมาหาตรงนี้ได้เนาะก็คือถ้าเกิดดวงดีคุณก็จะได้ของเล่นที่คุณต้องการกลับไป
เฮ้ย ตรงนี้ก็เป็นโซนคุยของเนาะก็ถ้าเกิดเหมือนแบบชอบอะไรพวกเนี้ยก็สามารถหยิบเข้าไปได้เลย จริงๆก็มีหาด้วยนะ มีอะไรที่ชอบหรือเปล่าแมวมีแมว แมวซุกหัว อยากได้อะเอาอันนี้อันหนึ่ง อันนี้คือสี่สิบบาทเนาะ
อืม
โอเคเอาอันนี้ได้หนึ่งแล้วมีมีกระสะด้วย เป็นกระป๋องเก็บตังค์ เฮ้ยเฮ้ย อันนี้ไปเล่นกับของเล่นได้นะ
นั่นเป็นรีเมนครับงานจิ๋ว
งานจิ๋วใช่หลินเหมือนเห็นอะไรบางอย่าง ใช่เปล่าวะ ใช่ที่คิดเปล่าวะ
ทำไมอ่ะก็คุ้มการเวลา
ผ้า ผ้าคลุมกาลเวลา
<laughs>
เฮ้ย ใช่ปะเนี่ย
ใช่แล้ว
ผ้าคลุมกาลเวลาเนี่ย พอคลุมแล้วตัวจะหดเล็กลง นะกลับไปเป็นเด็ก <laughs> นี่ไงโดเรมอน The Movie ยี่สิบห้าปี ครบรอบยี่สิบห้าปี
ครับ
เฮ้ย น่าสนอะ
บางมากอ่ะ
นะคะ นี่ราคาเท่าไหร่คะ
ร้านป้าเจน่าอันนี้เอ่อหกสิบบาทครับผม
เนี่ยมีบอกด้วย
อ่าฮะ
แต่ว่าไม่มีแบบพวกนี้แล้วเนาะ ลองเอาไปสักผืนไหมพี่บาสฝากถือหน่อย
อ่ะเหรอจะเอาใช่อันนี้อ่ะเออ
เอานี่มี นี่หนู นี่แมว ลมสัตว์เหรอ
อือฮึ
มีหลายอย่างเลย มีอัลปาก้า <laughs> คอยาว นะ
แมว
อุ้ยนี่แบบว่าการ์ตูนเก่าๆทั้งนั้นเลยอะเคออนปะ
อ่าฮะ เคออน
เออ เมื่อก่อนเมื่อก่อนหลินแบบโอ้โหหลินชอบมากเลยนะไอ้เล่นเคออน เออเนี่ยหุย หุย หุย
แมวกระอก
น่ารักอ่ะ
เออถามราคา
ซื้อ
เท่าไหร่คะ
แมวยืนเออห้าสิบครับผม
ต่อราคาได้ป่ะที่เนี่ย
ก็แล้วแต่ก็ขึ้นอยู่กับการต่อรอง
สี่สิบ
สี่สิบเอาไป
ครับ อ่ะ
จริงๆ
อ่ะต่อแล้วอ่ะเอามาสี่สิบ
<laughs> ห้าสิบเหลือสี่สิบค่ะได้ไปแล้วสามอย่างนะอีกอย่างหนึ่งเก็บใส่กระเป๋าแล้วมาเดี๋ยวไปดูอีกทีว่าอีกอย่างหนึ่งเป็นไรเนี่ยเมื่อกี้หลินเจอเออเขาเรียกว่าอุนโกะเนาะภาษาญี่ปุ่นภาษาไทยเรียกว่าอุนจินะก็เป็นของที่มาจากพิพิธภัณฑ์อันนี้ อยากได้อะอยากได้เดี๋ยวรอดูก่อนว่ามีตัวที่ถูกใจหรือเปล่า คือ จริงๆนะมันหาไม่ได้ที่ญี่ปุ่นแล้วอะแต่หลินดูไม่เป็นว่าอันไหนของแท้อันไหนของปลอม แต่มันจะมีสีชมพูแต่สีชมพูไม่ค่อยสีทองหลินว่าน่าจะ limited มากกว่า เฮ้ยนี่มันกันดั้มนี่กันดั้มอะไรอะ
ดีโอ
เฮ้ยนี่มันกันดั้มดีโอเว้ยโอ้โห มาจาก
เฮ้ยไม่ไหวแล้วดูแย่
ไชน่าเฮ้ยกรรไกรตัดเล็บ
เราดูไกล
วันนี้มันช้อปปิ้งพี่บาสบอกเลย
ๆอ่าฮะ
ช็อปมาได้อีกหนึ่งถุงค่ะไปต่อค่ะ เริ่มเพลียแล้วค่ะคนอยู่หมอก เย่
เริ่มเดินไปสักพักเนี่ย คือรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วก็อ่อนล้ามาก เพราะว่าตามทางเดินต่างๆเนี่ยร้านเยอะมากเรียงรายเยอะมากของนี่แบบเยอะสุดๆเลยอะ เดินไปก็อ่อนล้าก็ไม่เป็นไร แถวนั้นอ่ะก็จะมีพวกอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะระหว่างทางก็ไม่ต้องห่วงว่าจะหิวหรือว่าจะท้องร้องนะคะ <laughs> พอเดินไปสักพักเนี่ยก็มีของเรียงรายเหมือนเดิมเนาะอีกอย่างนะคะ ตลาดคลองถมช่วงกลางคืนเนี่ยจะเปิดแค่เฉพาะวันเสาร์เริ่มตั้งแต่หกโมงเป็นต้นไปแต่ว่าปิดไม่รู้ว่าปิดกี่โมงนะก็คนค่อนข้างเยอะเนาะเยอะมากๆตอนไปก็เตรียมตัวไว้ให้ดีนะคะพกแอลกอฮอล์แล้วก็ทิชชู่เปียกเพื่อแบบว่าเช็ดมือตลอดเวลาด้วยละกันเนาะ
ตอนนี้คือกวาดสายตาแล้วอะแบบ
แน่น
อารมณ์แบบแน่นมากแล้วก็เอ้ยเป็นวันวันเสาร์เป็นวันเสาร์ที่คึกคึกคืนนะเอาตรง
มีแต่วันเสาร์วันเดียวครับ
เออเนี่ย วันเสาร์ที่คนเยอะคึกคืนดีค่ะแล้วก็ ด้วยความที่ว่าขี้เกียจนั่งแล้วอะปวดหลังมากก็เลย ก็เลยแบบว่ากวาดแล้วอะกวาดสายตาแล้วของเยอะมากของเยอะมาก เออ อยากให้ทุกคนมานะอันนี้มาครั้งแรกคือแบบว่าอยู่ๆปวดหลังเฉยหลินเจออะไรพอดีหลินรู้ราคามาเคยเปิดงานนี้อยู่
อ่าโดนโดน
เหรอเท่าไหร่ ยี่สิบบาทเอง
โอ้ยอันนี้ขายประมาณแปดสิบ
อุ้ย
เคยเห็นอยู่
ลิขสิทธิ์แท้ เนี่ยเอาไป
แพ้แบบ
พี่ขายยี่สิบแท้ครับแม่แท้
ขายต่อได้เลย ยี่สิบบาทแม่เอาไปตั้งอะไรมันชื่ออะไรนะอะไรผีผีอะไรนะผีซาดาโกะ เนี่ยแม่แม่ลองดูเนี่ยเขาบอกกองยี่สิบบาทแม่เราหาให้หาให้เจอหาให้เจอมากกว่ายี่สิบบาท
เจอไหมครับ ไม่เจอครับ อยู่นี่พี่พี่ลองดูนี้ดีกว่า
ร้อยตัวละร้อยห้าสิบบาทเองถูกมากเลย ไม่มี figure ผู้ชายบ้างอ่ะ
เนี่ย figure ผู้หญิงทั้งนั้นเลยอ่ะ อันนี้ตัวละร้อยห้าสิบบาทเองนะทุกคน อาอูอาอูจากเรื่องแคนนอน <laughs> อายุแหละ เออ ตัวละครผู้หญิงเต็มเลยค่ะ
ได้ ร้อยยี่สิบนะคะ
มีแบบเลิฟลง Love Live บิลิบิลิมีเต็มไปหมดเลยก็
ใช่มันไม่อยู่แล้วอย่าเยอะ มันอยากเรือรบไปเนี่ยนะ
แวะเข้ามาก็ซื้อได้ อันนี้คือแบบว่าเป็นกล่อง
ไม่ เดี๋ยวนะ
ตรงนี้ร้อยหกสิบ
ฮะร้อยหกสิบบาทเองเหรอ
เดี๋ยวนะ
ใช่
ไอเนี้ย
อันเนี้ยการเป็นกล่องของเรามันการันตียิ่งกว่าเดิมนะว่าอันเนี้ยเป็นงานแท้นะ
ตัวใหญ่ใช่ไหม
ดูง่ายยิ่งกว่าเดิม ร้อยหกสิบบ้าบอ ช็อกกับความถูกนี้
ผู้ชายพายเรือ
<laughs> ช็อกกับความถูกนี้ทุกคน
ผู้หญิงยิงเรือ
เดี๋ยวนะ มันมีตัว
นะชมได้หมดเลยนะ
สาธุขอให้เจอตัวที่หลิน หลินเก็บเถอะ
นี่ไงน้องน้องเอากัปตันเรือแบบแบบเล่นๆไหมเธอนี่มีกัปตันเรือหลายแบบ
เห็นแล้ว
ตอนนี้ก็ เดินมาสักพักแล้วเนาะก็ได้ประมาณหนึ่งนะ เดี๋ยวมาดูว่าที่บ้านเนี่ยหลินจะได้ของอะไรมาเพิ่มเติมหรือเปล่านะ หรือว่ามีอะไรบ้างที่หลินได้มาวันนี้นะฮะ โอเค เจอกันที่บ้านจ้า เย้ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะหลินก็อยู่ที่บ้านเรียบร้อยแล้วเนาะ เออ ก็ จะบอกว่าตอนไปเนี่ยหลินไปช่วงวันเสาร์ใช่ไหม วันเสาร์ก็มีวันเดียวที่เขาจะเปิดเนาะ แล้วคนอ่ะค่อนข้างเยอะ สนุกดีนะกับการที่หลินได้ไปเที่ยวตลาดคลองถมครั้งแรกเนาะ เดี๋ยวหลินจะมาให้ดูบ้างนะว่าหลินไปเนี่ยหลินได้อะไรมาบ้าง อย่างแรกเลยที่หลินไปเจอ นี่ตุ๊กตาแมว คือหลินไปช้อปปิ้งทุกครั้ง ไปซื้อของเล่นทุกครั้งเนี่ยหลินจะต้องมีตุ๊กตาแมวส้มกลับมาทุกรอบเลยทุกคน เปิดดูก่อน ว่าข้างในจะเป็นยังไงเนาะ มันเป็นพวงกุญแจแมวส้มแบบ นอนท่าแบบหอยทากอะหอยอะหอยม้วนอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้เลย <laughs> ก็ได้ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ตอนเวลาแบบว่าเป็นพวงกุญแจเงี้ยก็มันก็ขดตัวนอนเหมือนแมวบ้านปกติ น่ารักอะน่ารักมาก คือแบบ รู้สึกดีใจที่แบบว่ามาแล้วก็ได้เจอตัวเนี้ย อืม อ่ะ ต่อไปผ้าคลุมกาลเวลาของโดราเอมอนค่ะ นี่สีสดนะ ก็คือไม่มีถุงแล้วเนาะ เมื่อกี้ เมื่อกี้หลินยังไม่ได้บอกราคา ราคาแมวตัวนี้นะคะ ที่เขาให้หลินเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบบาทนะคะ สี่สิบบาท ส่วน ผ้าคลุมกาลเวลาเนี้ย เขาบอกว่าเขาให้ หกสิบบาท มันมีบอกด้วยนะ มันมีบอกว่าเนี่ยมาจากโดราเดอะมูฟวี่ยี่สิบห้านะคะ ก็มาจากตอนนี้นะ อืม อันนี้หลินลองเอามาคลุมแมวแล้วแมวหลินก็ไม่ได้เด็กลงเลย ลองคลุมหน้าตัวเองบ้างเผื่อน่าจะเด็กลงก็เด้นแต่ หน้าเหมือนเดิมเลย <laughs> ไม่ได้เด็กลงเลย อืมของญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะคะ ก็เห็นแล้ว เห็นใช่ไหมของญี่ปุ่นแท้นะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นแมวซื้อมาในราคา สี่สิบบาทได้ ขอเขาลดจาก ห้าสิบบาท น่ารักมากเลยเป็นแมวยืนนะคะทุกคน ไม่ใช่สีส้มนะ สีครีม หน้ามันกวนโอ้ยดีอะ เห็นปะ <laughs> หน้ามันกวนดีก็เลยซื้อมานะคะ โดนไปหนึ่งตัว ส่วนอันนี้นะเป็นคิตตี้จากไข่ฟุรุตะนะ เคยเปิดนะ อันเนี้ยเขาเอามาขาย ยี่สิบบาทเองอะคือถูกมากอะเอาตรงแล้วลินแกะให้ดูว่าเป็นยังไง น่ารักอะดูดิ แก ยี่สิบบาทเอง ไข่ฟุรุตะ คิตตี้แท้นะ คิตตี้ลิขสิทธิ์แท้ของไข่ฟุรุตะ น่ารักอะดูดิ มีโบด้านข้างด้วยก็เลยโดนมาหนึ่ง ยี่สิบบาทเอง สุดท้ายที่ได้มานะคะ ก็คือน้อง อุนจินะคะ อุนจิ สีทอง สีทองเลย ตอนไปเดินมาเนี่ยลินเห็นสีทอง สีชมพู แล้วก็สีเงินนะ แต่ลินรู้สึกว่าลินชอบสีทองที่สุดอะ พอเวลาเอามาวางแล้วมันรู้สึกเป็นสิริมงคลมากเลย เดี๋ยวไปวางตรงโต๊ะ นะคะ น่ารักมากนี่ชอบมากๆเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้กับการที่หลินพาไปเที่ยวคลองถมนะคะ เป็นไงบ้างคะ สนุกหรือเปล่า คือส่วนตัวหลินอะไปครั้งแรกอะโห ตื่นเต้นมากเลยนะ เพราะว่าของอะมันค่อนข้างเยอะมาก ตอนเดินไปแรกๆเนี่ยคือหลินก้มหลินนั่งหลินลุก คือแบบว่า เต็มที่อะแต่ว่าพอหลังๆคือมันซอยลึกๆแล้วเราก็จะเดินไม่ไหวแล้วนะ ร้านไหนที่แบบว่าเป็นแผงแบบบนโต๊ะอย่างเงี้ย เราก็จะแบบค่อยๆไปนั่งคุยแหละ เออ ก็รู้สึกว่า เออ สนุกดีนะคะ เผื่อแบบว่าบางคนไปเนี่ยได้เจอของที่แบบหายากของที่ตัวเองหาอยู่แล้วแบบปัจจุบันไม่มีขายแล้ว ก็สามารถแวะมาที่คลองถมได้ตลาดมือสองของของเล่นมือหนึ่งและมือสองเนาะ อือฮึก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันค่ะ ไว้คราวหน้าเนี่ยหลินจะลองพาไปที่อื่นดูบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับหลินไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เย้